สวัสดีครับผมเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับ มี 3 ดวงดาวนะครับ ที่โคจรเข้ามาและอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ลองไปเลือกเอาพวก 4 ดวงดาวเนี่ยเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวอังคารนะครับ อีกดวงดาวดาวศุกร์นะครับ ตามต่อควบคู่กันมาดาวเสาร์นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวจันทร์นะครับ จับ2ตัว3ตัวสุดที่ท่านถนัดนะครับ แล้วก็อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่ม มีการวางตัวเลขแบบนี้ จับคู่ให้เรียบร้อยเลย นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ อยากจะเข้ามาหาค่ากับข้าวกัน แอดไลน์ส่วนตัวอาจารย์มาครับ 0636297451 นะครับ ช่องทางที่ 2 มีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรนะครับ บอกมาหาค่ากับข้าวมาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับผม ในวันอาทิตย์นี้ผมขออวยพรให้ท่านทรงประสบแต่โชคดี ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับผมมีโชคมีลาภกันทุกๆทั่วหน้ากันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผม